สวัสดีครับ มาเจอกันอีกคลิปนะครับในเกม Raft นะครับในการล่องแพของพวกเรา 3 คนนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ แพของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับ ก็ไปรับชมกันต่อเลยครับใน EP ที่ 3 ในเกม Raft นะครับ ไปเลย
โอเคผมวางอันนั้นแล้วนะ ไอ้เมล็ดพันธุ์แตงโม
โอ้
อืมวางเลย
ฉลามมันแดกเรือไปเยอะมากเลย
เราซ่อมเรือได้นะพี่
พี่สร้างใหม่เลย ซ่อมยังไงวะ
กดคลิกขวาที่ไม้อะ ไอ้ค้อนอะพี่เราไปอันล่างสุดอะ
อ๋อ อ๋อ
น่ารักชิบหายเลย
อะไรอ่ะ
ดูนี่ดิ
เออ
เฮ้ย ที่เกี่ยวตะขอพี่หมดแล้ว
ไปเกาะกัน
ไปเกาะโลด เกาะ
อยากได้ <coughs> อยากได้ไอเนี่ยอะไรวะ อยากได้ทรายกับเครอะ
ผมก็อยู่นี่ไง
อืม
งั้นคุณทรายผมอยากได้แซน
<chuckles>
จะได้น้องแซน
แต่ไหน
วัว
<laughs>
<laughs>
มีเห็ดทรัฟเฟิลสองอัน หมาแตงโมกำลังโต
โหลูกน่ารักมากเลย
ใช่
ขอกินน้ำหน่อย
อ่าหนูเพิ่งจะอันนั้นเบ
อะไร
เพิ่งเติมน้ำ <chuckles>
ขอกินข้าวหน่อย
อ๋อหนูต้องทำแก้วมาสองอันแล้วแหละ
พี่มีแก้วอยู่ในตัวแล้วนึงนะ
เองก็ทำแก้วประจำกันเลยก็ได้เออ
เอาเหรอ เออ
โอ้ปลาให้พลังงานเยอะมาก
ใช่เนี่ยฉลามพี่จัดการมันบ่อยๆฆ่ามันบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายให้เรา <chuckles> เมื่อกี้มันตายจังหวะหนูฆ่าสุดท้ายพอดี <chuckles>
อ๋อ
เฮ้ยอีนกพวกนี้เอ๊ะอีนกเฮียนี่
เคยมี
แตงโมเรา
สับปะรด
สับปะรด
นะ
โอ้เป็นแบบเหมือน ที่ที่แบบเกาะจมน้ำ
เอ้ยใครก็ได้เอาไม้พายมาพายช่วยหน่อย มันไม่ไป
เออผมอยู่ <chuckles> อยู่ในเรือกันแล้วไออยู่ในนี้กันแล้ว
เอ้ยมาเอามาช่วยหน่อยเดี๋ยวเรือมันพัดไปที่อื่น
ไอ้บู
ฮะ
ผมลงเรือไม่ได้อะ
<chuckles>
หาไม้พายมาพายช่วยหน่อยมันต้องไปตรงนู้น
ไหน ไม้พาย
ไอ้ตรงเนี่ยพี่ตรง ไอ้ตรงใบเรือ
ไม่พอ
ขาดอะไรพี่
ขาดทุกอย่างเลย
กล่องมีเพิ่มไหมพี่ในกล่องน่าจะมี พี่ขาดอะไรบ้าง
พลาสติก
เอออ๋อ โอ้โอ้โอ้ยจมน้ำจมน้ำ โอ้ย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 
คลื่นมันแรงมากอะมันจอดนิ่งไม่ได้
โอ้ยหนูโดนเรือทับ <chuckles>
ไปเลยไหมไม่มีอะไรนะของนี้ไหม
เออค่ะ
ผมอยากได้เคลที่มันอยู่ข้างล่างตรงเนี้ย
อ๋อ
ใครก็ได้เอา
งานพี่ดำลงไปให้เอง
โอเค
ไหนวะเคลไหนวะ
ตกปลาเหรอ
เออเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือโดนฉลามกัด
ใช่
<chuckles>
อืม
<laughs> มันไม่มีนะ
ไม่มีจริง มันจะเป็นนูนๆเหมือนก้อนดินอะพี่
อะ
เมื่อกี้ตอนมายังเห็นอยู่เลยนี่หว่า
เราน่าจะอัปเกรดสกอร์นี่ได้เนาะสกอร์ให้มัน
อัพได้พี่อัพได้
อัพได้เหรอ อัพยังไงอะ
แต่ผมมาดูให้มันต้องไปดูในไอ้โต๊ะ ที่โต๊ะอะ
โอ้เราสามารถ ค้าขวดน้ำได้ด้วยโคตรเจ๋ง
มันเราต้องมีน็อตก่อนพี่
อ๋อ
แล้วก็เอาน็อตไปวางในหนังสืออะเพื่อที่ให้มันรู้ว่าเออคราฟของอย่างนี้ได้นะ
หืม จริงเหรอ เอาไปดูก่อน เอากระดาษจบ เฮ้
แล้วทีนี้วิธีการทำน็อตเนี่ยเราต้องหา dry brick ก่อน ซึ่ง dry brick เราต้องหาโคลนกับทรายมาผสมกันจะได้เป็นไอ้อิฐอะ
เอ๊ะไอฉลามเธอมาจึ๊กกับใครนี่นี่นี่ใครนี่ใครนี่ฉลาม แตงโมสุกแล้ว
แตงโมแตงโมสุกแล้ว
เอ้ย ทางขวามีเกาะโอ้เชี่ยทางขวาเกาะใหญ่มากเลย
<chuckles> เออไม่ใช่
โอ้ตายตายตาย
แต่ว่าแบบมัน
ขวาขวาขวา
เลยไปแล้วอะ
ไปกัน
ไม่มันเลยแล้วอะ
อ่า
เออแบบเป็นภูเขาสูงมากเลย
เดี๋ยวขอเก็บของยาวๆกันนะ
เนี่ยพี่หนูได้ว่าพี่ได้หลาย EP เลยพี่
<laughs> ใช่
<chuckles> แบบเล่นทีเดียวจัดไปทั้ง <chuckles> รวดเดียว <chuckles> เอาวางไว้ตรงนี้
<laughs> แผลหน้าตาประหลาดมากเลย
ได้มะพร้าวด้วย โคโคนัท สับปะรด
โอเคได้ clay มาหนึ่งได้ทรายมาอีกหนึ่ง บู
อืม
เรียกผมหาไอ้ดินเหนียวกับทรายนะพี่
ดินเหนียว
มันจะอยู่ในทะเลอ่ะ มันจะเป็นนูนๆเป็นก้อนดินอ่ะ อันนี้หินนี่หว่า
เนี่ย
อันนี้มัน stone นี่พี่อันนี้เพียบเลยตรงนี้นี่
อย่างปลาเสร็จหรือยังเนาะ เอ้าขาดไม้นี่หว่าถึงว่า
เก็บหินไปเยอะ
ระวังอากาศหมดนะพี่
ๆจะตายละ เฮ้ยปลาโลมาเฮ้ยว้ายฉลาม แดกกูซะเนาะฉลาม เฮ้ยมีหอยเชลล์ด้วย เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อันนี้คืออะไรวะเชือก อ๋อมีอันนั้นด้วย มีอะไรนะ เฮ้ยทำไมมันจม หัว
ไม่พี่น้ำทะเลมันสูงเฉย
<coughs>
แถวนี้ไม่น่ามีเลยละไปกันทุกคน
เออขึ้นทะเลน่ากลัวมาก
เอ้ยพี่หิวข้าว กล่องใครเนี่ยตรงเนี้ย กล่องหินเหรอ เอ้ยทำไมไม่เห็นถ่วงเรือเราอยู่
ไหน
ฮะ
นี่เหรอพี่
จริงเหรอ
เออนี่ไงก้อนหินไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อไม่อันนั้นบริกพี่อันนั้นไอ้อะไรวะ ไอ้อิฐพี่ผมทำอิฐไว้อยู่
ว่าพี่หิว
มีปลาพี่
มีปลาแซ่บหลาย
เฮ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้น้ำขึ้นเรือเราแล้วล่ะ
เฮ้ยตก เฮ้ยเดี๋ยวนะแพขาด
หรือว่ามันหรือว่ามันถ่วงไปทางนู้น
แพขาดว่ะ
เออเมื่อกี้ฉลามกัดพี่
เอาเหรอ เราทำไงทีเนี้ยต่อได้
ใช่ เออแล้วก็ต่อได้พี่
มันไม่หลุดว่ะมันไม่หลุดตรงทรายเฮ้ยของหลุด เดี๋ยวทำไมของเรือเรามันหลุยปุดอย่างเงี้ย หรือว่าของมันเต็มวะ
เลยปุด
ไม่ทราบพี่
หนูคิดว่ามันถ่วงอะฝั่งนู้นมันถ่วง
เดี๋ยวเรา อืม <chuckles>
ทำไมของเรามาอยู่ตรงนี้เยอะแยะ งงจัด
ไม่ทราบ
อ่าบางอันหนูปล่อยพี่บางอันหนูปล่อย
เอาเหรอ
บางอันอย่างดอกไม้หนูทิ้ง
อ๋อ ว่าอยู่ทำไม
เป็นที่อะไรเนี่ยเด็กเหี้ยเนี่ย เอ๊ยยังทำไอ้นั่นไม่ได้เหรอวะ
ใครกินน้ำแล้วไม่เติมน้ำสารภาพมา จะยก
ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่ผม
พี่บูใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่ไงทำได้แล้ว
พี่บูแน่เลย
เอ๊ะ
ส่วนผักไม่มีใครปลูกต่อเหรอ
โอ้โห dry brick 6อันแม่ย้อย
ปลูกแตงโมแล้วกัน สับปะรดมาสองอัน
เอ้ยเรามีเสากระโดงเรือแต่เมื่อไหร่
ยังไม่ได้กินน้ำเลย
กี่พี่
เนี่ยอันนี้แหละที่หาไม่เจอว่ะก่อน
ค่ะ
ไอตัวดักเนี่ย
นี่แหละ
ไหนวะ
ไอ้นี่อะนะพี่
เอ้า
ไม่ อ๋อพี่
หินสามเชือกสอง
มันเอาขวานทุบได้เว้ย
อ๋อทุบทิ้งได้
เอาขวานทุบแพทิ้งได้
เออใครมีหินไหมครับ
มีครับ
ในกล่องมีไหมในกล่อง
อยากได้หินสาม
ในกล่องครับผม
อ่าโอเค
อยากกินมะพร้าวเผาเผาได้ไหมมะพร้าว เผาไม่ได้อีทเลย
ในเกมนี้มันช่างลำบาก
อืม ช่างลำบาก มีอะไรน่าทำอีกไหมเฮ้ยเจอฉมวก
จมวกจมวก
<laughs> อ่า
พี่บูมานี่หน่อยสิ
ไปเลย
ผมต้องการคนไปไฟฉลามเป็นเพื่อนผม
ไปฉลาม
เนี่ยตรงเนี้ย ผมมองไปข้างล่างเนี่ยผมเห็น
มีเครื่องมือดำ
ผมว่ามันมีของอยู่อะผมว่าจะไปเก็บของ
อ่า
ฉลามมันจะมาแดกผม
ไป
Let's go
เดี๋ยวมองหาฉลามกัน
เป็นกำลังใจให้ครับ
มีแต่เศษเหล็กนะครับ
นี่ มีหอยไข่มุกด้วย
เนี่ยพี่บูเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยพี่
ไหนไหน
ตรงเนี้ยที่มันเป็นทรายอ่ะเนี่ย
ไหนวะ ชื่อไม่ขึ้นเหรอวะ
ตรงนี้ไม่ขึ้นเหรอพี่
หาไม่เจอ
เอาออกซิเจนจะหมด
ต้องเอาตะขอเกี่ยวเหรอ
แถวนี้มีแต่ทรายหรือไงวะ
อ๋อ
เคแบบโอ้โหหาเจอแบบนับได้อ่ะ เฮ้ยเจอแล้วสร้างได้อันหนึ่ง โอเค
อีถังนี้มีไว้ทำอะไรวะ
ทางไหน
เออถังเนี้ยผมจับอยู่เดี๋ยวผมจะโยนมาให้ใครสักคนหนึ่ง
พี่บูข้างหน้าเรามีฉลามนะ
ฉลามขึ้นละ
เอ้ยฉลามกัดเรือเราอยู่
เฮ้ยน้องชายฉลามกันเรือ นู่นมันแดกไปแล้วครึ่งหนึ่ง
จริงเหรอ ไหนอะ ไหนอะ
มันไปแล้ว
ฉลาม
เออไม่เห็นมา
อืม แถวนี้ไม่มีเลยฮะ
ปูหายากนะ เอออาหารอาหาร
ไม่เจอเลย
ไหน หาสิไม่มีปลากินแล้ว
ว่า พี่บูอยู่ไหน
โอ้ เดี๋ยวนะฉลามลงใต้พื้นทะเลเลย
พี่บูอยู่ไหนวะ
ใต้ทรายพี่อยู่เนี่ยแถวเรือ
เราเรือเหรอ เออ โดนฉลามกัด มาดิมาดิสัตว์มาดิมาดิมาดิ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วมาดิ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 
ปลามาสองตัว very good
เออ ฉลามมึงก็แบบ วนเวียนไอ้ที่นี่
ปลาอะไรวะทำไมย่างไม่ได้ งงปลาเลย
โอ้ยเพิ่มมาติ๊กเดียวเอง
เอ้ยเอ้ยฉลามเหรอ นี่มาดูอันนี้นี่ นี่นี่นี่ ตรงเท้า
ตกปลาแก้เซ็งกัน
ตรงเท้าอะ อันเนี้ย
ไอเนี่ยนะ bucket อ่ะ
เออมันใช่ปะอะไรไม่รู้เป็นกล่อง
เอ้า
เออ
เราตกยังไงวะน้องชาย
bucket มันบอกว่า
มันมีไว้ทำอะไรอะ
เอาไว้รีดนม
<laughs> รีดนมโอเค เอ่อตกปลาถ้าปลามันขึ้นเดี๋ยวมันก็อันนั้นเองพี่เดี๋ยวมันก็อาอาไป
เราไม่ต้องดึงเลยใช่ไหม
ไม่ต้องดึงพี่กดค้างไว้
อ๋อ
ทำไมอีปลานี่มันอะไรไม่ได้วะเราต้องกินดิบ
ไม่ทราบ
กินดิบไปเรียบร้อยละ <laughs>
มันไม่ได้อ่ะ
อืม ไม่ได้เหรอพี่
ตกไม่เป็น
ฉลามไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิเฮียมาดิ มาดิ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 มามา
เอาใครกินน้ำแล้วไม่เติม
เคาน์เตอร์ฉลามเคาน์เตอร์ฉลาม
อ้าว พี่ตกไม่ได้เอ้าอ๋อได้อยู่นึกว่าไม่ได้
อยู่
มาดิมาดิบักฮานี่ เคาน์เตอร์ฉลามเคาน์เตอร์ฉลาม
พี่มีไข่มุกด้วยนะหอยมุก
ลองไปปิ้งดิพี่เผื่อทำได้
มันเอาไปทำอะไรวะ ให้พี่หิวข้าว
ว้าวปลาเยอะ
ตอนแรกกับตอนนี้ช่างแตกต่างกันเหลือเกินแพของเรา ตอนนั้นมีไม้ 4แผ่น
เออ อ๋อโอเค
ติดเลย
ไอ้ที่ผมได้วิธีสู้ฉลามแล้ววะ
อะไรอ่ะ
ถ้าเราแทงก่อนมันที่จะงับเรามันจะไม่งับเราเว้ย
อ่า
อ่ะพี่บูไปตีฉลามกัน
จะตายละ ให้พี่ตกปลาไปเป็นประทังชีวิตก่อน
มานี่ดิมานี่ดิมึงอ่ะมึงอ่ะเออมึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
พี่บูนอนแล้ว
เออ
เฮ้ยฉลามฉลามนี่
เฮ้ย
มานี่ดิ
เชื้อ
มานี่ดิ
เชื้อ
มานี่ดิ
เฮ้ยตายปะมันตายไหม
เอ้ามึงจะไปไหนมึงมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเออแหละ พี่บูช่วยผมด้วย
<laughs>
<laughs> อย่ายันกับฉลาม <chuckles>
ไหนว่าเตียงอยู่ไหน
เรื่องเลยเออ
เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง
เออ
ผมอยากลงไปหา ไอ้ดินเหนียวอ่ะดินเหนียวมันอยู่ตรงชายฝั่ง ใต้ทะเลแต่ฉลามแม่งกวนตีนอยู่แถวเนี้ย
ไอ้ฝั่งใต้ทะเลอยากไปเลยเดี๋ยวผมไป
เนี่ยคือมันอยู่เนี่ยตรงใต้พื้นเรือเราอะ เออแถวๆใต้พื้นเรือเราอะแต่ฉลามมันกวนตีนอะ
<coughs> อา
เอาใครตกน้ำตะกี้เนี่ย
มาดิเอ้ย
อะ ดี
อ้าวฉลามตายแล้ว
ได้หัวไหม
นี่แหละไปเก็บเนื้อมัน
เก็บอยู่ผมเก็บเนื้ออยู่
โอ้ย
ได้หัวแล้ว
อยากได้หัว
ได้หัวฉลาม พี่ปูเอาไหม
คอหัวคอหัว
นี่อยู่นี่
เอ้า
หมามันเก็บตรงไหนอะ
เก็บเลย
เก็บไอ้ที่หมาบอกอยากได้อะ
เออมันจะเป็นดินพี่อยู่ข้างบนพี่ พี่บูตรงนี้
อ่ะได้แล้ว
อ้าว โอเค มันจะเป็นเหมือนทรายนูนขึ้นมาจากผิวดิน
มันใส่ยังไงอ่ะ
ถามสาลายดูนี่มีแมวแมวมานี่
ว้า
นี่อันนี้
แหลมเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกินอะไรนิดนึง อ่ะกินปลา
มาเยี่ยวมาเยี่ยวก่อนฉลามมีตัวมันจะวิ่งมา
อ่า อ่ามา
เนี่ยอยู่นี่นี่
ลงแล้วใช่ไหม
ลงมาเลยลงมาเลย นี่
อ๋อไอ้ก้อนนี้
เออก้อนนี้อันนี้จะเป็นก้อนดินเหนียวแต่ก้อนทรายมันจะสีขาวกว่านี้แล้วก็ใช้ไอ้ตะขอเรา
เบ็ดหัก
อ๋อ
ขุดมา
โอเค
ที่อยากได้ตอนนี้คือก้อนดินเหนียว ไอ้ทรายเรามีเยอะมาก
มันจะนูนคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่นูนคล้ายๆกัน
เดี๋ยวผมลองไปหาไอ้ฝั่งนู้น
โอ้ยนก
ไอ้ผมเจออีกอันหนึ่งแล้ว โอเคได้ทรายไอ้สัตว์กูต้องการก้อนดินเหนียว
Yellow Seed คืออะไรวะ
ไอ้ เมล็ดดอกสีเหลืองนะพี่
ไปเรื่อยๆใช่ไหมหมา
ฮะ
เขาไปเรื่อยๆหรือว่าไง
เพาะไปเรื่อยๆเอาไอ้ที่ดึงของเราเพาะ
อ่าโอเคแมวได้มาแล้วได้ CLAY
เออนั่นแหละเคล
คืออะไรอ่ะ
มันคือดินเหนียวครับผม
อ๋อได้เข้ามาแล้ว
จะมืดแล้วไม่ชอบเลย ไม่ชอบคุณนะ
อืมใครเหรอ
เออเออ มันจะกลายเป็นผีเฝ้าฉลามมันเนี่ย เจออีกอันหนึ่งแล้วเอ้ยเจอสองอันเลยยอดไปเลย ฉลามมึงอย่ามาตอนนี้นะมึงมากูแทงนะ มาก็มาดิแทงหมดละ
เออ
ป่ะเราออกจากนี้กันเถอะ
สักครู่พี่ผมขอ ดูอะไรแป๊บนึงขอหาก่อน
เจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าเรือเราจะเป็นยังไงนะครับก็ ฝากติดตามนะครับช่อง DEAD BLUE นะครับแล้วก็ ช่อง อะไรนะ ไม่ใช่ช่องสิ เพจน้องทราย
เอ็ด
เพจ MSK Ruby นะครับ ที่ Facebook นะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
พี่บุ๊ก ล่วง
บ๊ายบาย
กินน้ำกึกกึก พี่บูต้องมาให้ฉลามขวิดก่อน
บ๊ายบาย